เอากับละครเรื่องนี้
ละคร
ละครเรื่องนี้หน่อยนะคะว่าต้องเปลี่ยน character จากสาวเปรี้ยวเป็นสาวติสเลย
เปลี่ยนเลยค่ะ ไม่เคยเล่นบทแบบนี้มาก่อนเลย อย่างมากก็ คือถ้าเกิดเคยเล่นบทเรียบร้อยก็จะเป็นประมาณว่า เออ เป็นห้าวๆหรือไม่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเท่ๆเป็นคนดีแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรื่องนี้นี่คือเปลี่ยนเป็นแบบ artist เป็นการแต่งตัวแบบที่ไม่เคยแต่งมาก่อนเป็นนักศิลปะชอบวาดรูปแล้วก็ติดติดเซอร์เซอร์อะไรประมาณนี้ค่ะ
อย่างนี้เราต้องไปศึกษาใครเป็นพิเศษ
มีความท้าทาย อืม
เออ
กับ character
มันอยู่ในช่วงกำลัง work จูนเข้าหา character อยู่ค่ะ แล้วก็ ยังไม่มี reference ของตัวละครตัวนี้เหมือนกัน ก็เหมือนต้องพยายามคิดเองอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเรื่องนี้ต้องมีวาดรูปเองอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ถือว่ายากไหมคะกับการ ที่ต้องกลับมาเป็นแบบนี้อีกรอบ
คือจริงๆก็ดีใจที่ได้เปลี่ยนบ้างก็สนุกดีจะรู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่ได้มีโอกาสได้เล่นบทบาทที่หลากหลายค่ะ ก็ดีแล้วจะได้มีอะไรใหม่ๆทำ
แต่เหมือนเราค่อนข้างวาดรูปอะไรได้อยู่แล้วสำหรับตัวโบวี่
พอมีพื้นฐานมาบ้างนิดหน่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวต้องมาฝึกเพิ่มเอาที่นี่ค่ะ ภาพสีน้ำ
เห็น เห็นลุคตัวเองแล้วเป็นยังไงบ้างแต่งตัวอย่างนี้เลย
ชอบมากไม่ต้องใส่ส้นสูงดีใจมาก <laughs> ปกติแบบเล่นละครต้องใส่ส้นสูงมันเหนื่อยแล้วก็เมื่อยมากนี้แบบสบายใส่ผ้าใบแล้วก็ใส่เสื้อไม่ต้องรัดไม่ต้องแบบระมัดระวังในการลุกนั่งหรือกินอะไรอย่างเงี้ย happy มากเลย
เราคาดหวังละครเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็คงเหมือนทุกเรื่องอะค่ะว่าในส่วนของหน้าที่ของเราเราก็ทำให้เต็มที่ในส่วนของนักแสดงอะไรเงี้ยส่วนที่เหลือมันจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันไปก็มีหลายปัจจัย
เห็นว่าลงรูปใน IG ที่แบบว่ามีแคปชั่นว่าแบบประมาณว่า
เออ มันอยากเจอรักแท
อยากเจอรักแท้
อ๋อ
้
อ๋อมันเป็นเพลงเป็นเนื้อเพลง
จริงๆมีความ
ชอบเพลงนี้อิน
ตอนนั้น moment อะไรอยู่คะ
เออ
ตอนลงแคปชั่นนี้ฟังเพลงนี้อยู่หรือคิดถึงใครอยู่
<laughs> เออพอดีเปิด YouTube ฟังเพลง cover แล้วก็เจอเพลงนี้แล้วก็เฮ้ยมันชอบเหมือนมันจะมีเนื้อหาเหมือนประมาณว่า เชื่อไหมว่าจริงๆแบบความรักที่หรือว่าคนรักหรืออะไรที่มาเจอกันน่ะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันมีแบบ บางทีมันมีอะไรหลายๆอย่างที่มากกว่านั้นที่มันเหมือนแบบมันโดนกำหนดมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออโดนโดนโดนแล้วก็จะมีประโยคนี้มีประโยคนึงที่บอกว่าเรื่องแบบนี้ต้องรอเวลาเท่านั้นจริงๆก็โอ้ยโดนหนักขึ้นไปใหญ่เลย
อันนี้คือเข้ากับชีวิตจริงตอนนี้นะคะ
<laughs> ก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆอ่ะก็รู้สึกเออมันต้องรอเวลาเท่านั้นจริงๆฮะ
ณตอน
คิดถึงใครอยู่
นึกถึงใครอยู่ก็นึกถึงตัวเองอยู่
นึกถึงแชมป์หรือเปล่าเอ่ย
<laughs> เออ
เป็นพี่แชมป์
แชมป์
ก็ ไม่ตอบแล้วกันค่ะ
เออ อ่า
กันนะตอนนี้กับแชมป์เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> ก็แชมป์ก็โอเคนะคะก็เรื่อยๆค่ะ
ความสัมพันธ์คืบไหมครับพี่โบ
ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
หลายคนก็เลยดูเหมือนว่าเรายังไม่พร้อมที่จะเปิดเพราะว่าเหมือนเราแบบยังเล่นตัว
เล่นตัวหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ได้เล่นตัวนะไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าเรื่องแบบนี้ต้องรอเวลาเท่านั้นจริงๆ
เขามีท้อบ้างไหมแบบว่าเรายังแบบไม่ตกลงปรงใจกันสักที
เออนี่ก็ต้องถามเขาโบก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
หรือเป็นเพราะว่าด้วยความที่ว่าเขาออกทัวร์คอนเสิร์ตบ่อยๆไม่ค่อยได้เจอกัน
ก็จริงๆก็เจอน้อยนะคะเพราะว่าเขาก็ทำงานเหมือนช่วงเวลาทำงานกับเขากับเราไม่ค่อยตรงกันด้วยเหมือนเราทำงานกลางวันแล้วเขาทำงานช่วงกลางคืนซะส่วนใหญ่
มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เรายังไม่พัฒนาหรือเปล่าไม่กล้าที่จะพัฒนา
ก็เลยอาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยขนาดนั้นด้วย
กลัวว่าตรงนี้จะเป็นปัญหาสำหรับรักในอนาคต
อืม ก็ ไม่แน่ใจอะค่ะ
มันจะดูพัฒนายากไหมครับพี่โบวี่เพราะว่าเหมือนเราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรถึงฝั่งสักเท่าไหร่
ไม่ใช่ไม่อยากจะพูดคือพูดได้แต่ว่าแบบบางที มันก็ไม่รู้จะตอบคำถามยังไงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไม่มั่นใจด้วยหรือเปล่าคะยังไม่มั่นใจ
คือ อย่างที่บอกว่ามันเหมือนเป็นเพื่อนกันมาตอนนี้มันก็เลยเออมันก็เหมือนยังเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็มันก็ไม่ได้เจอกันเยอะขนาดนั้นด้วยก็มีเจอบ้างแต่ไม่ได้บ่อยอะ
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
หรือเพราะว่าแบบคนจะมองว่าพี่แชมป์เป็นนักดนตรีด้วยอาจจะแบบมีความเจ้าชู้เราก็เลยแบบไม่มั่นใจเท่าไหร่
อ๋อไม่โบไม่ได้คิดในจุดนั้นเลยค่ะ
โบวี่แต่ท่าทีความเป็นเพื่อนของเขาเปลี่ยนไปไหมอะเหมือนว่ามีท่าทีมาจีบเราเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มขึ้น
นิดนึง <laughs> มีนิดนึง
เราก็รู้สึกว่าเออ
แปลกไปจากเดิมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ <laughs> มันก็จะมีแบบบางครั้งวิธีการพูดที่แปลกไปแล้วก็เฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> เออ
หวานขึ้นเหรอครับโบวี่ งั้นแสดงว่าเขาก็มีหยอดหาเราเหมือนกัน
ไออย่างเช่นแบบปกติเวลา เราคุยมันเวลาเราคุยกับเพื่อนมันก็จะมีภาษาของเพื่อนที่คุยกัน จู่ๆเขาก็จะบอกว่า ไม่เอาแล้วนะจะเลิกพูดแบบนี้ละ แม่บอกว่าไม่ให้พูดคำหยาบกับผู้หญิงเออ เอออ๋อเหรอเออ ประมาณนี้
มาพูดหวานวงหวานหวานเราแบบไม่ใจองค์ใจอ่อนอะไรอย่างนี้เลยโบ
เออ มันก็ไม่ได้หวานอย่างนั้นนะคะแต่ว่าเหมือนแค่เขาก็เปลี่ยนวิธีพูดนิดนึงอะไรอย่างงี้
แล้วตอนนี้คือพูดกับเราหวานขึ้นไหมคะ
ไม่ <laughs> มันไม่ได้หวานนะคะแต่ก็คือ แค่ห้าวน้อยลง
มีอารมณ์หึงหวงจะจีบอะไรอย่างนี้ไหมอะไรอย่างนี้
ไม่ค่อยนะคะ
คือเหมือนโบวี่จะระวังในเรื่องการพูดเรื่องความรักครั้งนี้มาก
เออ
ไม่อยากดูจากการตอบ
ไม่อยากเปิดเลย
ดูระมัดระวัง
ก็มันยังเป็นเพื่อนกันจริงๆนะอืม
กับพี่โบวี่ตอนนี้ก็คือคุยกับพี่แชมป์คนเดียว กับพี่คนอื่นเขามาจีบ
คือจริงๆตอน ไม่ได้เหมือนไม่ได้แบบว่าเป็นโฟกัสคุยอะไรยังไงกับใครก็คือเป็นเพื่อนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ